วันนี้วันที่สิบหก ธันวาคม นั่งเปอยู่ใต้ต้นไม้ไม่รู้จะทำอะไร ก็จะมาเล่านิทานให้ฟัง เรื่องว้าแดงกับไทย จะ <laughs> เริ่มต้น เริ่มต้น ไอหลี ผู้นำ ว้าแดง ไปพบ ผู้นำจีน เริ่มต้น นี่เฮานี่เฮา เฮียสีสบายดีหรือ โอ้สบายดีไอ้ตีหลี ทางด้าน เมืองของลือเป็นไง มันไม่ค่อยสบายเดี๋ยวนี้ ทางชายแดนไอ้ไทยกัว มันจะยิงฐานของอัว โอ้ยไม่เป็นไร ไทยแลนด์ ไทยแลนด์ไทยไอ้ไทยกัวไอ้จ้อง ไอ้จ้อนผู้นำกองทัพ มัน ว่าผู้กับมังแป๊บเดียวก็รู้แล้ว เดี๋ยวจะผักผ่องมังสักสามเดือน อีกสามเดือนหรือก็ไปขุดรูบังเกอร์ ให้มังลี ให้แน่นหนา อย่างนั้นก็ทำได้เฮียตี แต่ว่าอยากได้ขีปนาวุธยิงไกลยิงไปถึงเชียงใหม่เชียงรายถึงพิษโลก ถึง นครสวรรค์ ถึงตาคีถังทัพของมัน ว่าจะถล่มมันให้ราบคาบ โอ้ได้ที่ ไอ้ตีหลี ว่าแต่มันต้องใช้เงินนะ เว้ย เงินไม่เป็นไรเฮีย ว่า ขายยาบ้าให้ไทยกัวเราก็เอาเงินไทยกัว มาให้เฮียตี เฮียตีไม่ต้องตกใจ กิจการของอ้วเจริญแน่ เดี๋ยวต่อไปนะ รัฐบาลไทย มันจะออกกฎหมายตั้งบ่อนคาสิโน อ้วก็ให้เงินมัง เดี๋ยวอ้วก็ไปอยู่กลางใจของประเทศมัง การจำหน่ายยาบ้า เราก็ใส่รถขง ไปได้สะดวกติดป้ายบ่อนคาสิโนของอ้วตำรวจก็ไม่กล้า เราจำหน่ายทั่วประเทศไทย เงินมันก็มหาศาลแถมรายได้จากบ่อนก็เจริญ เงินที่ได้มาก็ได้มาจากบ่อนคาสิโนถูกกฎหมายอีกต่างหาก เฮียตีไม่ต้องเป็นห่วง เออ อย่างนั้นก็ดีเหมือนกันเนาะ เดี๋ยวพอถึงสามเรื่องแรก เราก็ต่ออีกสามเรื่องต่อมาจนกว่า มันจะออกกฎหมายคาสิโนให้เรา พอมันออกแล้วคราวนี้มันก็ไม่มีปัญหาเรื่องชายแดน เพราะผลประโยชน์มันติดต่อกันกับรัฐบาลมัน แม่ความคิดของไอ้ มันดีแท้ๆไอ้ตีหลี โว้ยเฮียสีไม่ต้องห่วง อันนี้มันเจ๋งเป้งอยู่แล้ว เรื่อง สหรัฐมันจะมาก่อกวนมันมายาก เพราะว่าอ่าวเบงกอลมันเป็นของเฮียสีแล้ว พม่ามันก็เป็นลูกน้องของเฮียสี ทางไปมาสะดวกพัง ว่าแดงของ ตีหลี ตีหลีก็ให้ผ่านสะดวกอยู่แล้ว จะอ้อมไทยไปทาง กัมพูชา มันก็ง่ายอยู่แล้ว ไอ้เมงเน็ก มันก็ลูกน้องวะทางงาน มันก็คง เอาทุงจากเรา อันนี้ไม่ต้องเป็นห่วงยิ่งลาวยิ่งแล้วเราผ่านได้ตลอด อเมริกามันเอาเรือรบใหญ่มามันก็เป้ากระสุนเราอยู่แล้ว ขีปนาวุธเราก็ยิ่งใหญ่ นิวเคลียร์เราก็มีไปกลัวอะไรกับมัน เราก็ถล่มมันได้แต่มันยังไม่ถึงโอกาส เอออย่างนั้นก็ดี ไอ้จอนแม่ทักเมืองไทย มัน ปัญญาอ่อนดีว่า อย่างนี้ว่าชอบ ไอ้ทักษิณก็ไม่ต้องกลัว มันอยู่ใต้อุ้งตีนของเราอยู่แล้วลูกมันก็เป็นนายก โอ้ยสบายมาก ประเทศไทยกว่ามันเป็นของเราอยู่แล้ว <laughs>